ก็ได้ เฮ้ย ต้องไปเล่นกีตาร์เหรอเนี่ย กลัวเล่นพลาดจัง ต้องแต่งให้จำไม่ได้ซะแล้ว คุณจะได้จำไม่ได้ แค่นั้นแหละ ชุดไหนดี เดี๋ยวจะใช้อันนี้ โอเค แล้วก็ อันนี้หูฟัง เดี๋ยวเปลี่ยนชุดกัน ชุดวางไว้นี่ก่อน เสร็จแล้ว กีตาร์ อ้าว มาแล้วเหรอ โห แต่งซะจำไม่ได้เลย แล้วทำไมถึงเธอแต่งแบบทำให้คนจำไม่ได้เลยเหรอ ฉันก็ ไม่อยากให้คนจำได้อะ โอเค โอเค อย่าไปบอกใครนะ เราไม่ได้รื้ออะไรเลยนะคะ เราจะเอาเป็นเพลงนี้ เอ้ย เราต้องดีดกีตาร์อะ ชึบชึบชึบ ฉันได้ข่าวมาว่า มือกีตาร์ที่เนี่ย เกิดอุบัติเหตุ แล้วเขาเอามือกีตาร์ที่ไหนอะ มาเล่นแทนเนี่ย ดูท่าแล้วน่าจะเล่นเก่งมากๆเลย ไหนอะ ก็จริงนะ ดูท่าน่าจะเล่นเก่งมากๆ เฮ้ยพี่ครับ ไหนๆก็มาทั้งทีแล้วมาลุกเต้นด้วยกันสิครับ เต้นไปด้วยคนเดียวเหอะ อ้าว เดี๋ยวเรา ลองมาถามชูมิไหม เดี๋ยวเราให้ชูมิมาก่อน เดี๋ยวไปดูโคอี้หน่อยดีกว่า โค ห้ามพูดห้ามพูด นาเวีย มีอะไรหรอ พี่ของเธอหามือกีตาร์ที่เล่นเก่งขนาดนี้มาจากไหนหรอ ฉันบอกไม่ได้อ่ะ เขา ไม่ให้บอก เป็นเรื่องส่วนตัวฉัน ไม่บอก มันไปแล้ว หลังจบงาน โอ้ยงานจบสักที นาวีไม่ใช่ ชูมิฉันเหนื่อยมากๆเลย เก่งแล้ว ฉันกลัวคนจำได้มากๆเลยนะ ตอนที่ฉันเล่นฉันก็กลัวมากๆ โอ๊ยไม่เป็นไรนะ โอเค ชูมิก็กลับบ้านไปแล้วกลับบ้านมั่งดีกว่า โอ้ยง่วงจัง เอ๊ะ เฮ้ยเธอเป็นอะไรหรือเปล่าอะ เอ๊ะ ปึ๊บ สลบไปแล้วสมมติว่าสลบนะคะ สลบไปแล้วงั้นเดี๋ยว พาไปที่ห้องก่อนแล้วกัน สงสัยน่าจะ แสดงเยอะไปหน่อยจนเหนื่อย ไปเปลี่ยน ชุดดีกว่า ขอฟิวขอฟิวเช้าวันต่อมาณเวลา 4:30โอ้ย ฮะ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย และทำไมถึง ของฉันอยู่ตรงนู้นหมดแล้วล่ะ อ้าว ตื่นแล้วเหรอ กลับบ้านของเธอไปได้แล้วนะ ฉันนอนปวดหลังนานแล้ว เออ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย นี่มันเพื่อนในห้องฉันนี่นะ รีบไปดีกว่า อย่างนี้เขาก็ต้องเห็นหน้าฉันหมดแล้วอะสิ ทำยังไงดี ตอนดีนะ ตอนนี้เพิ่งตี 4ชูมินี่นะ รีบกลับไปก่อนทำไมเนี่ย ทำผมก่อน จึ๊บจึ๊บเสร็จแล้ว จึ๊บจึ๊บ วันนี้ตอนเย็นฉันมีไปเรียนกีฬาอีก ฉันก็เลยคิดว่าจะพกกระเป๋าใบใหญ่ไป นี่ วันนี้จะใส่เป็นชุดพละแบบไหนดี อันนี้ชุดว่ายน้ำนี่ชุดพละ <coughs> สะพายกระเป๋าไปดีไหมนะ ไม่ดีหรอก <laughs> วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วเย่เย่ เอาอะไรไปอีกดี อุ๊ย ถอดอันนี้ก่อน ฉันคิดว่าเขาน่าจะจำฉันไม่ได้หรอกมั้ง ชึบ ลงไปกินข้าวดีกว่า พ่อคะ ลูกนั่งกินตรงนั้นเลยนะ ค่ะ ว้าว วันนี้พ่อทำฮอทดอกกินเหรอเนี่ย น่ากินจัง พ่อกำลังจะเอาน้ำไปให้ ไม่เอาน้ำดีกว่า เอานมไปให้ดีกว่า นี่จ้า แต่พ่อไปอุ่นของพ่อก่อนนะ เพราะว่าพ่อวางไว้นานของหนูอะเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลย ชึบชึบโอเค กินเลยนะจ๊ะ เอ้ย กินเลยนะ ค่ะ งับ อร่อยมาก อร่อย มาเดี๋ยวพ่อล้างจานให้ ขอบคุณค่ะ หยิบขวดนมไม่ได้ไม่เป็นไร เอ้ยไม่ใช่ขวดนม หยิบอันนี้ไม่ได้ ระหว่างรอก่อนไปเรียนเดี๋ยวไปนั่งเล่นหน้าบ้านดีกว่า Boyfriend my boyfriend น่ารักจังเลย ชึบ ใส่ทุกอันเลย อันนี้ใส่ไม่ได้ มองโดดๆเลยอ่ะ ดูซิจะใส่ได้ไหม อ๋อ มันจมนี่เอง ไม่เป็นไร รดน้ำก่อน ชื่อ โอเค อ่ะ ตอนนี้ประมาณ 6:30 แล้ว ไม่ 7 โมงแล้ว ไปโรงเรียนเลยดีกว่า ลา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  ว้าว น้ำเลมอนน่ากินจัง รอกินดีกว่า เอ๊ะ เอาน้ำเลมอนแก้วหนึ่งค่ะ โอเคเลยค่ะ หนูจะคั้นสดๆให้แล้วนะ นี่นะพี่ หนูหยิบแก้วมาเลย อันนี้ได้แล้ว โอ้ยขอบคุณนะ ไปกินดีกว่า นั่งกินระหว่างรอละกัน จะได้มีถังขยะทิ้ง เดี๋ยวไปทิ้งก่อน เอ๊ะวันนี้ฉันเริ่มไปฉันยกเลิกรถไปแล้วนี่นะฉันสงสัยฉันต้องเดินไปแล้วแหละ เอ้ยพ่อโทรมา พักก่อน ให้หรอคะพ่อมีอะไรเหรอจ๊ะ เอ้ยเหรอคะ อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวหนูไปนั่งรอตรงนั้นเลยนะ บ๊ายบายค่ะ สรุปพ่อก็จองไว้ให้เหมือนเดิม ถึงแล้ว เข้ามาแล้ว เอาผิดอันนี้อ๋อนี่นี่เองล็อกเกอร์ของฉันโหอันนี้น่าจะเป็นของแถมนะเนี่ย ชุบนี่ไม่ได้เนียนเลยเอ้ยเนียนมาก ทุบทุบทุบนี่ เนียนมากมาก นี่เอาของเข้าไปจัดก่อน อันนี้น่าจะหนังสือเวทมนต์ เดี๋ยวเราจะไปหาของตอนเย็นมาใส่ในล็อกเกอร์แล้วกันนะคะทุกคน เพราะของพวกนี้มันว่าได้จริงๆ เข้ามาแล้ว มีน้องเรียนอยู่ เอาน้องออกไปได้เลยจ้า ค่ะ ครับ ค่ะ My perfect my perfect นี่ไงที่ของฉัน ที่มาคนแรกเลยนะเนี่ย น่าจะไม่ใช่มั้ง เพราะกระเป๋าเพื่อนยังอยู่ เออ นี่ ฮาระ ครับ วันนี้เซนยะปลานะ ครับ ครับ พี่เซนยะทักมาบอกผมแล้ว โอเค อันนี้สมุดครูสอน สมุดนักเรียน สมุดครูผู้สอนจะมีสองเล่ม มาเดี๋ยวครูจะเอาปากกาแดงวงกลมอันที่สำคัญนะ นี่ ถ้าเราอะไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงก็ดูจากตรงนี้นะ มันก็จะมีแก๊สเยอะอะ เออ ปุ้งเลย นี่นะ การอธิบายของครูจบแล้วค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไป